เขาก็ค่อนข้างเป็นกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์พอสมควรครับที่จะ คิดพล็อตเรื่องออกมาให้มันน่าสนใจ
แต่จริงนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกันว่าแบบพอเราได้อ่านบททั้งหมดแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า พี่เขาคิดได้ยังไงคือแบบเรื่องมันมีแง่คิดอ่ะมันมีมุมมองที่แบบมองย้อนกลับไปและที่สำคัญคือเอาเพลงเฉลียงทั้งหมด30กว่าเพลงมาเรียงกัน
มาเรียงกันให้เป็นเรื่อง
แล้วก็ครบรสมาก
เรื่องครบรส
แบบได้แง่คิดมากค่ะเรื่องนี้
ใช่แล้วก็ในเนื้อเรื่องมีมิติ แล้วก็มีครบทุกรสชาติเลย
ใช่ค่ะน่าติดตามจริงๆค่ะ
จริง ก็
อยากดู
เท่าที่ผมทราบเรื่องของในเรื่องก็คือว่า เมืองตะกะคือพี่กลัวจะเรียกผิดมากกลัวจะกลายเป็นเมืองของตัวเอง ก็คือ1,001ใช่ไหมครับได้เข้าไปเมืองเอกเนกรู้สึกว่าเมืองเอกเนกนี่คือเป็นศัตรูกัน
ครับผม
เขาไม่มีเหตุผล
ครับผม
เราต้องจัดการ
ครับผม
เข้าไปแล้วก็ชอบใช่ไหม
โดนจัดการเลย
โดนจัดการ โดนใครจัดการ
คือถูกส่งไปให้ไปดูลาดเราว่าไอ้เมืองนี้มันเป็นยังไงนะ
เพราะเราไม่รู้มาก่อนว่ามีเมืองนี้อยู่
ใช่แล้วเราก็มาดูแล้วว่า เมืองนี้ก็เหมือนได้มาผูกพันได้มารู้จักคนเมืองนี้ครับแล้วก็สนุกมากเลยไม่พูดต่อละแค่นี้
ไม่พูดต่อนี่ไม่รู้หรือว่าอะไร
เอ้ยรู้จบเลยเอาตอนจบเลยไหม
บอกไปเลยไม่รู้บอกไปเลยไม่รู้
งั้นคร่าวๆหน่อยดีกว่าในเมื่อแบบมันเกี่ยวความรักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาถามดูทางนี้บ้างนั่งเงียบๆอยู่เนาะถามนัทว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับ เศร้าไหมอ่ะ
เศร้าไหม มีฉากที่เศร้ามากเหมือนกันครับ มีทั้งสนุกสนานตลกเศร้าแล้วก็ คือครบทุกอารมณ์อย่างที่หลายๆคนได้บอกไปนะครับเพราะเหมือนกับเพลงเฉลียงนะครับเพลงเฉลียงก็จะมีหลายอารมณ์อยู่แล้วแล้วแต่ละเพลงก็จะมี character ที่แตกต่างกัน
ก็คือเรียกได้ว่าครบทุกรสไม่มีว่าเศร้าเกินไปไม่มี
เศร้าเกินไปไหมนี่แล้วแต่คนดูจะตัดสิน
แล้วแต่ว่า
แสดงว่าเขาก็ต้องมีอะไรอยู่ในนี้
ใช่ใช่ ไม่ใช่อะไรหรอกคือที่ผมอยากให้เล่าในเรื่องคือเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องของแง่คิดว่าเรื่องนี้มีแง่คิดเยอะมากก็เลยอยากจะให้ช่วยยกตัวอย่างบอกว่าเฮ้ยแง่คิดที่อยู่ในเนื้อเรื่องสักอย่างสองอย่างได้ไหมครับที่ จะได้จากเรื่องนี้
ต้องบอกว่า
เรื่อง คือถ้าเราบอกนิดนึงมันอาจจะ
ไม่คือโดยรวมของตัวเพลงของเฉลียงเนี่ยคือบางเพลงก็จะเป็นเพลงที่น่ารักบางเพลงก็จะมีเพลงที่แบบว่าสอดแทรกคติอยู่ในเพลงแล้วอย่างเช่นเพลงแบบ
เชิงเปรียบเทียบ
ใช่อย่างเช่น
อื่นๆอีกมากมาย
เช่นเพลงแบบชบาที่ดอกชบาที่ขึ้นไปในโรงเรียนสอนคนตาบอดอย่างเงี้ยครับคือบางคนภายนอกจะมองว่าแบบคนตาบอดมองไม่เห็นหรอกว่าแบบดอกชบามันสวยหรือเปล่าแต่ความจริงเนี่ยคือคนตาบอดเขามีความงามในจิตใจเขาสามารถมองเห็นได้อะไรอย่างเงี้ย เพลงเขาก็จะมีแบบว่าสอดแทรกคติอยู่แล้วให้เรา
คือจริงๆมันก็สอนได้ว่าอย่างคนสองเมืองเนี่ยต่างกันมาก
สุดขั้วกันแต่จริงๆแล้วคนเรามันต้องมาอยู่ตรงกลาง
พอดีแล้วจริงๆในโลกของเรามนุษย์ธรรมดาเนี่ยค่ะมันก็มีทั้งความมีเหตุผลแล้วก็ความการใช้อารมณ์ของเราซึ่ง เชื่อว่าทุกๆคนไปแล้วก็อยากให้ทุกคนไปคิดค่ะว่าแบบเป็นคนเมืองไหนเรา
อยู่
ว่าเรา
มากกว่า
กันเรามีความมีเหตุผลมากกว่าหรือว่าเราเป็นคนที่แบบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล
ใช่
อยากให้ลองคิดกันดูค่ะ
กลายเป็นว่าได้ความคิดไปเลยอ่ะคือเรื่องนี้ดูเสร็จได้ความ
สนุกด้วยแล้วสนุก
นะคะ
มันไม่ได้ซีเรียสนะครับ
คือมันสนุก
มันแฝงความคิดมันแฝงสอนในเรื่องของคุณธรรมเข้าไปด้วย
สอนเรื่องของคุณธรรมด้วย
ใช่ครับสอนในเรื่องของมันทำให้เหมือนบางคำบางอย่างมันรู้สึกอิ่มอะครับเหมือนแบบเหมือน
อร่อย
อยากจะให้
อร่อย
ให้มองไปที่สังคมด้วยบางทีแบบการทำดีกับคนคนหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วไม่หวังผลตอบแทนอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำใจไง
แล้วทำไมต้องเน้นกับคนนี้
มัน มีสอนอยู่ในเรื่องด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นคู่มั่นกันไงคะต้องนิดนึง
ก็คือตามสไตล์เพลงเฉลียงไปเลยนะครับ
ใช่ก็พูดมาสักขนาดนี้แล้ว วันเวลา ที่จะฉายเนี่ยที่จะเล่นกันเนี่ยเมื่อไหร่อะไรให้หนูทางนี้บ้างอ่ะ
ครับตัวละครลับอ่ะ
ข้อมูลแน่น
เลยคนช่วยหน่อย
ตี
ข้อมูลเราแน่นมาก
คนคาดหวังในตัวตีสูงมาก อย่าให้ผิด
ครับ
วันเวลา
รอบแรกนะครับวันที่2ตุลาครับ ตรงกับวันศุกร์ครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่เอ็มเธียเตอร์ครับ
โอ้โห
แล้วยังไงครับ
อะไรนะ ตีใจ
มันป้อนข้อมูลมาแค่นี้
เมมน้อยเมมน้อยเมื่อกี้ผมเงียบๆผมเก็บข้อมูลอยู่
อ๋อว่าแบบ
ตั้งนานได้
2 ตุลาถึงวันไหนอะครับ
ถึงวันไหนครับพี่บอยครับ
นั่นไง
ขอบคุณมากครับตีครับ
18
18
ตุลาคม
จองบัตรที่ไหนคะ
จองบัตรที่ we-booking.com นะครับ v นี่คือ we นะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เร่ขายฝัน .com rekhaifun ครับ
โทรติดต่อได้ที่เบอร์
อันนี้ส่งให้คนอื่น
นี่คือเล่นกันทุกวันเลยใช่ไหมครับวันละ3รอบใช่ไหมครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมวันศุกร์รอบเดียวครับเสาร์อาทิตย์เล่นวันละ2รอบครับกับอาทิตย์หนึ่งก็5รอบ
เปล่าหรอกเมื่อกี้เราเล่นมุกมันไม่ขำอ่ะ
แต่ช่วยแล้วแหละแต่ทุกคนเขาตอบหมดแล้วไงเราก็เลย
ผมเป็นคนเห็นใจคนเล่นอะไรไม่ขำเพราะว่าผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
หนักกว่าอันนี้ไม่รู้เลยว่าเล่น
จริง
เฮ้ยเต๋นี่ถิ่นเขานะเว้ย
ไปอะพี่แฟนคลับพี่มาขนาดนี้พี่เอาไปเลย
ทำอะไรพลาดไม่ได้เลยนะ โอเคค่ะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาสัมภาษณ์กันต่อเราจะคุยกันต่อนะครับกับทีมนักแสดงจากละครเวทีเรื่องเร่ขายฝัน
โอเค
ตอนนี้ไปเบรกกันก่อน
ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่าแบบรู้เลือกดูกัน
คนที่ไม่มีฝันไกล ใครไม่กล้าจะฝันกัน ขายถูกเท่านั้น ไม่เอาแพงเลย
มีเงินมากน้อยไม่เห็นเป็นไร เราคัดเตรียมให้จัดไว้ของดีเลย
เพียงใครอยากเอาฝันไป ไปทำให้สวยเลยฝันไม่จบอย่าเฉยมาเอาไปใหม่ ฝันสวยๆนั้นแม้ขาดเงินจะซื้อ ยืมเอาไปเอาไปฝันกันได้ก่อน แม้สมหวังเหมือนฝันอย่าใจร้อน เอามาคืนความฝันขึ้นมา
เพื่อจะได้เป็นฝันเป็นฝันให้ยืมกันต่อ คนเราต้องมีฝันรู้กันอยู่เธอและฉันมัวแต่นั่งเป็นวันๆคงได้แต่งงงัน อยากจะตามฝันคงต้องสร้างคงต้องสรรถ้าไม่ดื้อดึงดันคงสักวันไม่กี่วันหรอกถ้าไม่ได้ดังฝันจะสู้มันก็ไม่หมันวิ่งตามฝันวิ่งวิ่งตามฝันอย่าไปสนคนมันหยันช่างมันช่างมันอย่ามาทำงึกงักอย่ามาทำงึมงำอย่ามาทำงงงันอย่างนี้มันต้องฝันอย่างนี้มันต้องฝันอย่างนี้มันต้องฝัน
ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา มีฝันที่ว่าแบบรู้เลือกดูกัน
คนที่ไม่มีฝันไกล
ที่ไม่มีฝันไกล
ไม่กล้าจะฝันใหญ่
ข
ายถูกๆเท่านั้น ไม่เอาแพงเลย
มีเงินมากเงินน้อยไม่เห็นเป็นไร เราคัดเตรียมให้จัดไว้ของดีเลย
เพียงใครอยากเอาฝันไป
เอาฝัน
ไปทำให้สวยเลย ฝันไม่จบอย่าเฉยมาเอาไปใหม่ ฝันสวยๆนั้นแม้ขาดเงินจะซื้อ ยืมเอาไปเอาไปฝันกันได้ก่อนแม้สมหวังเหมือนฝันอย่าใจร้อน เอามาคืนความฝันคืนมา เพื่อจะได้เป็นฝันให้ยืมกันต่อ
เปรียบเรามีฝันนั้นเป็นดังทำนองชีวิตก็ดังคำร้องร้องตามจริง
รีบรีบมาเอาฝันไป ไปทำให้เห็นจริง ฝันไม่เสร็จจะทิ้ง ไว้ตามริมทาง
ใครอยากมีฝันล้อมองตรงเข้ามา ฝันสวยๆนั้นแม้ขาดเงินจะซื้อ เอาไปฝันกันได้ใครอยากมีฝันล้อมวงตรงเข้ามา ตรงเข้ามา
MTV Fast Forward.